แล้วดูสภาพเธอตอนนี้ดิ อ้าว
นิ้วทำไมมันไม่ติดอ่ะ
เออทำไมติ้งตองกันแพมเพิร์สก็ยังใส่อยู่เลย
<laughs>
ผ้าอ้อม ผ้าอ้อมนี่ยังไม่ถอดเลย ดูสภาพเธอ ชักตายแล้ว หมดสภาพมากเลยนะตอนนี้ อ้าว ยังไม่จบอีกไอ้เขียด
ลืมความทุกข์ได้หมดทุกอย่าง
มันเป็นอะไรกับเจ้ากบนี่ เธอชอบมากเหรอเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มคึกกันแล้ว เริ่มคึกแล้วเหรอ เริ่มบางแล้วเว้ยเริ่มคึกแล้ว
ขอดูหน่อย
อย่า
อ้าว